สวัสดีครับตะลอนกับกายวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับก็คือหนึ่งในจุดเช็คอินที่เวลาเรามาเที่ยวภูเก็ตนะครับก็ต้องมาที่ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภูเก็ตหรือที่เขาเรียกว่า phuket aquarium นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างในจะมีพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆเยอะไหมแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยจ้า นี่ปลาน้ำจืดใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นปลาน้ำจืดนะ มีปลาบึก ปลาแรดแรดเผือก อันนี้น่าจะเป็น ปลาป้องอ้อยเหรอ อันนี้ ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ปลาปลาดัวแน่เลย อันนี้เสือสุมาตา นี่นะฮะเสือสุมาตา อันนี้ปลาเทวดา นี่ ปลาเทวดา นี่ปลาอะไรอ่ะ ไหนอะปลาอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นปลาก้างพะล่วงมั้งถ้าจำ ใช่น่าจะเป็นปลาก้างพะล่วงปลาก้าง เขาเรียกอันนี้น่าจะเป็นปลาฉลามหางไหม้ป่ะ ปลากดทองคำเหรอ อันนี้ ปลา อันนี้เป็นปลาตะเพียนอินเดียเนาะ ว้าวว้าวว้าว นี่ นี่ น่าจะเป็นปลาละหูหรือปลา อันนี้เป็นปลาตระกูลน้ำจืดเนาะ กระเบนน้ำจืดใช่ไหมอ่ะ ใช่พวกนี้คือกระเบนน้ำจืดเนี่ย นะฮะเป็นกระเบนน้ำจืด ลายสวยมาก นะฮะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น อันนี้บอกเลยว่าไม่น่าจะใช่เป็นปลาของไทยแน่นอน น่าจะอันนี้เป็น ปลาดุกไฟฟ้านะฮะ เป็นปลาที่อยู่ใน แถวแถวแอฟริกา นะฮะ เนี่ย เห็นไหมใช่ไหมนี่ไงถูกต้อง นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ ปลาดุกไฟฟ้าจะถูกพบในเขตร้อนของแอฟริกา และลุ่มแม่น้ำไนล์ อันนี้ปลาปิรันย่านะฮะนี่ กัดไม้ขาดแล้วป่ะงับโอ้โหปากโคตรคมเลย นะฮะ นี่อันนี้คือ อันนี้น่าจะเป็นโซน น้ำทะเล <laughs> นี่อันนี้น่ารัก หญ้าทะเล หญ้าทะเล อันนี้ ปลาปักเป้าทะเล ใช่ไหมจะมีปลาปักเป้าแบบว่าจุดเขียว อันนี้ปลากระเป้าเขานี่ปลาปักเป้าเขา นี่ปลาปักเป้าจุดเขียวจะอยู่ตรงนี้นี่ ปลากระเป้าจุดเขียว ปลากระเป้าเขา นู่นอันนั้น ดาวทะเล อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้ฉลามกบ ใช่ไหมนี่ฉลามกบ นี่ครับและนี่ก็คือ ม้าน้ำนะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ม้าน้ำนี่ม้าน้ำม้าน้ำนี่คือจัดเป็น ตระกูลปลานะครับเป็นปลากระดูกแข็ง นะฮะ เนี่ย ตัวเขาคือจะ ที่เห็นเป็นแบบว่าแข็งๆเนี่ยก็คือกระดูกนะฮะเป็นกระดูกของเขาที่แบบว่าหุ้มด้วยกระดูก ม้าน้ำนี่จะตัวเมียนี่จะไม่ตัวเมียเนี่ยจะวางไข่ได้ครั้งละประมาณ ได้มากสุดถึงขั้นแบบประมาณ 1,500 ฟองเลยนะฮะ แล้วก็ ตัวผู้จะมีถุงหน้าท้องนะฮะ แล้วก็จะเป็น คนอุ้มท้องแทนเมีย นะฮะแทนตัวเมียคือแบบว่าพอตัวเมียฟักไข่เขาเรียกออกลูกมาก็จะเอามาไว้ที่ ตัวผู้ นะฮะ แล้วไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้หรือเปล่านะครับก็คือม้าน้ำนี่เวลาเขาจับคู่แล้วเขาจะอยู่เป็นคู่ของเขาตลอดไปนะฮะ เนี่ยแบบเดียวกับนกเงือกเวลาเขา จับคู่แล้วเขาจะอยู่ของเขาเป็นคู่ของเขาตลอดชีวิต นะฮะ เลยขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ของความ ซื่อสัตย์นะฮะในความรัก นี่นะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของการฟื้นฟูปะการังนะฮะ นี่
แค่เลยเหรอ เอ๊ยยัง
นี่พอเขาฟื้นฟูเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ ปะการังไม่ได้เป็นพืชนะครับปะการังเป็นสัตว์นะฮะ เพื่อนๆน้องๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าปะการังเป็นพืชนะฮะซึ่งจริงๆแล้วปะการังไม่ใช่พืชปะการังคือสัตว์ชนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งเวลานั้นปุ๊บเขาจะสร้างตัวเองด้วยเป็นลักษณะของหินปูน นะฮะ แต่ถ้าน้ำไม่สะอาดหรือน้ำสกปรกอะไรแบบนี้เขาก็จะตายที่เขาเรียกว่า ปะการังฟอกขาวครับก็คือเขาก็จะเสียชีวิต นะฮะ ส่วนนี้เป็นฉลามนะครับฉลาม
ไปละ เดี๋ยวไวมันคน
อุ้ย อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ยังไม่รู้เลย
ปิดปรับปรุงทั้งเลย นี่เลย
ปลาหางแข็ง พวกนี้เป็นพวกปลากระพงขาว นะฮะ ปลากระพงข้างเหลืองเหรอ เนี่ยกระพงขาว อันนี้น่าจะเป็นปลา กระบอกป่ะ ใช่ปลากระบอก นะฮะ เรามาเดินลอดอุโมงค์กันจ้ะนี่ อุ๊ยนี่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 
เดี๋ยวมองดู ฟังกันนี่ดู
นี่ตัวนี้สวยตัวนี้สวย นี่ตาโตใช่
เดินมันดีเลย
อุ้ยมีฉลามด้วยนี่นี่ฉลาม
ตัวใหญ่เลย
นี่ฉลาม
ฉลามตัวใหญ่ค่ะ
นี่ปลาหมอทะเลนี่นะครับตอนเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นตัวเมียทั้งหมดนะฮะ แล้วพอนั้นปุ๊บคือเขาจะอยู่เป็นกลุ่มแบบว่าเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วในกลุ่มนี้จะมีตัวผู้เพียงแค่ตัวเดียว นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่า ตัวผู้ตายลงนะครับ ตัวเมียที่อยู่ในกลุ่มเขาจะเปลี่ยนเพศของเขาจากตัวเมียมาเป็นตัวผู้ เป็นสัตว์ที่แปลกมากนะฮะ แล้วก็ ปลาไอหมอทะเลเนี่ยนะครับเขาจะอยู่มีอายุอยู่ประมาณ 50 ปีนะฮะเพราะตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่ประมาณ 30 ปีนะครับเนี่ย อายุประมาณ 30 ปี นะฮะแต่เขาจะมีอายุไขประมาณ 50 ปีต่อ1ตัวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเที่ยว ภูเก็ตอควาเรียมนะครับก็จะมี สัตว์น้ำต่างๆนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยชอบไหมครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่ภูเก็ตแล้วยังไงก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ